เชียวเลยพระมาแล้วพระมาแล้ว
พระเจ้าค่ะ
มาแล้วมาแล้ว
ท่าน
ตายแล้ว
เดี๋ยวค่อยขัดไม่ได้ไงข้างหน้ามีด่าน
เดี๋ยวมันไม่เหงา
นิ่งๆก่อนสิ ตา
นิมนต์นิมนต์เจ้าค่ะ
โอ้
เชื่อไปโยม
ตารับ
ทั้งหมดเลยเจ้าค่ะ
มาโยมมา
หมาเขียวเป็นแมงทับมาเลย
ดูซิว่าเขามีมากี่ถุงใส่กี่บาท
ตายแล้ว
โอ้
โอ้
สาธุด้วยนะจ๊ะ
โอ้ย
โอ้ แก่แล้ว โอ้
ดูสิคนนครสวรรค์เนี่ยเขาชอบทำบุญ
กูก็เพิ่งเคยเจอคนนครสวรรค์ใส่บาตรตอนจะตีหนึ่ง
มึงก็ดู
ไอ้ตัดตีนรสิงห์ทำไมเนี่ย
นรสิงห์แซงอ่ะ อย่าแซงสิ
ฉันว่าพวกฉันบ้าแล้วพวกเนี้ยบ้ากว่าพวกนี้
มึง
เอ้ยคนทำบุญทำทานคุณพี่การกุศล
ขอโทษโยมพระใหม่ ขอโทษโยมพระใหม่
อุ้ยตายแล้ว
ครับ
ใส่บาตรพระใหม่กันดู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 
ใส่บาตรเลยโยม
โอ้ยน้องฟ้าเต็มเลยสิพระใหม่ดู
สำรวมด้วยเจ้าค่ะ
เนี่ย นรสิงห์ ท่านและอย่าไปกระตุกสร้อยเขานะ
อุตส่าห์ไปซื้อนู่นซื้อนี่เนี่ยฉันว่ายายคนที่เอาข้าวมาใส่บาตรวันนี้ไม่ค่อยได้ดูลิเกแล้ว เดินให้พลาดงานหาซื้อของซื้ออะไรมาถวายพระกันเชื่อไม่เลย
หลวงพ่อ เจ้าค่ะ
เสียงหวานจริงนะอีเห็ดรถ
ช่วยแผ่เมตตา ลูกหน่อยได้ไหม ลูกนี้
เฮ้ย จะไปใหม่จะพาไปไหมทองแคม
ไม่ต้องขับ
เออทำไมทองคำ
ไปคนเดียวเถอะ
เนี่ยหลวงตา ผมบอกแล้วหลวงตาโมจะเดินช้าเนี่ย
ไป
พาวัดอื่นมาตัดหน้าแล้วนะ
นิมนต์เจ้าค่ะ
เป็นไงล่ะเสียงอ้อนเสียงหวานที่มาของการแต่งตัวสวยชิ้นกระเดะนี้เอง ดูจะมีแต่พระนุ่มๆหล่อๆทั้งนั้นเลยแม่มันน่านะ ดูสิพระนุ่มๆทั้งนั้นเลยดูเอาเต้เอาดูดิจะบวชได้สักกี่พรรษาเอา
คุณพี่ ไอ้คะเนี่ย จะทำบุญทำทาน หาไม่ใช่เช้าเลยดูเรื่องพระบาปกันนะคุณพี่
พระแก่ๆวัดอื่นก็มีใส่ไม่ไปนะจ๊ะน้องจ๋า
นิมนต์เจ้าค่ะ
เจริญพรโยม
เสียงอ่อนเสียงหวาน ดูดิแม่ดูตูดดิดูตูดดูก้นเป็นไงและน้ำหอมนี่ใส่ให้หึมเลยยี่ห้อเดียวไม่ฉีดฉีดสี่ห้ายี่ห้อปนกูมึนหัวไปหมดแล้วนี่จะฉีดมาถวายพระหรือไงฮะ
คุณพี่ น้ำห อมก็น้ำหอมดิฉันคุณพี่จะอะไรนักหนาคะนี่ทำบุญทำทานทำบุญนะเจ้าคะแต่เช้าเนี่ยมันเริ่มงามยามดีคุณพี่เนี่ยอะไรก็ไม่รู้น่าเบื่อจริงเชียวจะตักบาตรตอนเช้าเนี่ยเขาบอกว่าได้บุญพระใหม่เนี่ยคุณพี่รู้หรือเปล่า
ก็รู้แล้วว่าได้บุญ
ทำบุญเนี่ยทำสมั่งคุณพี่
ก็ได้มันก็ไม่เกี่ยวอะไรยังไง
เนี่ยควรเข้าวัดสวดมนต์นะไม่ใช่หมกมุ่นอยู่กับอะไรก็ไม่รู้พูดอะไรก็ไม่รู้คุณพี่เนี่ยนะเออเชื่อ
ก็
โอ้ยโอ้ย
เถอะค่ะเฮ้ย
กูรู้แล้วโอ้ยโอ้ยมีแกงไหมกูจะได้แดกตรงนี้เลย โอ้
เออ แล้วมึงก็ไปยืนกวนกับพระไปหมด
โอ้ยดูดินี่โป้พองแล้ว
สี่ห้าองค์มีมึงก็เหมือนสุดกูดูแล้วอะ
นิมนต์เจ้าค่ะ
อีเวน
เดี๋ยวโยมเดี๋ยว พระไม่ฉันข้าวต่อจากเปรตโยม ไม่
เอาเถอะนะท่าน
เออ
ทำได้ เป็นไง
คงจะหุงใหม่ไม่ทันนะเจ้าค่ะ
เป็นไง ทีพูดกับผัวนี่ขอนี่ควัมควัมควัมพูดคำสองคำนี่ทำตาขว้างเป็นหมาบ้า
ตายแล้ว
แม่เดี๋ยวเถอะมึงเดี๋ยวเถอะวันนี้มึงไม่ต้องแดก
คุณพี่
ทำไม
อะไรกันนักกันหนากันเนี่ยดิฉันปวดหัวมากเลยนะคะหาเรื่องดิฉันแต่เช้าดูที่คุณพี่เนี่ยพูดจาอะไรก็ไม่รู้กับพระกับเจ้าพระยืนหัวโดอยู่เต็มไปหมดคุณพี่ไม่เกรงใจกันบ้างเลยเหรอคะ
ก็เดี๋ยววันหลังไป เดี๋ยวไปใส่วัดอื่นก็ได้
นิมนต์เจ้าค่ะ
เจริญพรโยมเจริญพรโอ้โหเป็นยังไงหมูเห็ดเป็ดไก่ให้พร้อมเลยโว้ยมึงเอ้ยเดี๋ยวกูกลับบ้านไปแล้วไม่มีอะไรให้กูกินนะมึงกูแม่งจะแทงให้ยับเชียวมึงวันเนี้ย
คุณพี่ เกินไหมคะเกินไหมคะ
มันจะเกินได้ไง
พูดจาเกินไปไหมคะเนี่ยนี่กับพระกับเจ้าคุณพี่ก็หึงไม่เว้นเลยน่าเบื่อจริงเชียวควรจะทำบุญเนี่ยมันเสียโรคเสียยามไปหมดแล้วดูสิคุณพี่อะไรกันนักกันหนาดิฉันเนี่ยเป็นเมียก็จริงถึงแม้ดิฉันจะสวยแต่นี่กับพระกับเจ้าดิฉันจะสวย
นี่ยกคอมาเลย ยกครัวมาเลย กับข้าวเนี่ยขยักไว้ให้ฉันกินมั้งหรือเปล่า
โอ๊ย เถียงอยู่นั่นแหละน่ารำคาญ ถ้าเป็นพระวัดอื่นนะ เขากลับวัดไปแล้ว เฮ้ย ดีนะ ว่าเป็นพระวัดเนี่ยเขาหล่อได้
เออ
โอ้
กูว่าองค์เนี้ย
หมดหมดกัน
อยู่ไม่น่าจะเกิน3 วันนะกูดูแล้วอะ เป็นอาหารพวกเดียวกันแน่สงสัยจะต้องเข้าไปอยู่ในกล่องจุ่มเทพนมแน่เลยอีก2-3 วันเนี่ย
โอ้จริงเชียวเลยคุณพี่เนี่ยทำบุญทำทานแต่ละทีดูสิขัดใจจริงเลยวันนี้ไม่มีอารมณ์ทำบุญแล้วไม่ถูกไม่ทำแล้วเว้ย
เดี๋ยวพี่พาไปวัดอื่นก็ได้
องค์ไหนจำไว้ด้วยนะที่อำกูไปบ่อยอย่าเจอกู
เอาเถอะ เดี๋ยวถ้าพวกนี้ใครชักแถวมาหน้าบ้านฉัน หัว16แผลตัวตั้งห้า
ไม่ไหวหลวงพี่เดี๋ยวหลวงตาสั่งไหลแมนให้แดก
ในเขามันจะหาไล่แมนที่ไหน
ไป
ดวงเดือน
เดี๋ยวเดี๋ยว
วิ่งหนีมาทางด้านนี้
เดี๋ยวคุณตา
อ้าวโยม
ช่วยด้วยเจ้าค่ะ
ไม่เป็นไรโยมไม่เป็นไร ใจเย็นๆโยม
ช่วยด้วย
มีเรื่อง
และแล้วแม่ดวงเดือน
แม่
ก็พบกับพระลูกชายเจ้าเด็ก
แม่
โยมโยมอย่า
โยม เจริญพรโยมแม่ เดี๋ยวก่อนนะ แล้ว ทำไมโยมแม่ วิ่งล้มลุกคลุกคลานมาแบบนี้ มันเกิดอะไรขึ้นแล้ว โยมพ่อ กับเจ้าดาวล่ะ
ท่าน นี่โยมแม่ไม่ได้ฝันไปใช่ไหม ท่านยังมีชีวิตอยู่ เป็นบุญของโยมแม่เหลือเกิน ที่ได้เห็นชายผ้าเหลืองของท่าน เป็นบุญของโยมแม่เหลือเกิน
เจริญพรเถอะโยมแม่ อาตมามาบวชสักพักหนึ่งแล้วล่ะ แล้ว โยมพ่อล่ะ แล้วเจ้าดาวล่ะ
ตอนนี้ พ่อเสือดำ พ่อตายแล้วท่าน
พ่อตายแล้ว